วันนี้เรามา cardio เบิร์นไขมันสำหรับมือใหม่กันค่ะ คลิปนี้สนับสนุนโดยสบู่ Asepso
Commissioner.
อยากฟิตและเซ็กซี่ทำง่ายเหรอคะ นี่เลยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อหุ่นในฝันของคุณ อย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชจีแล้วนะคะ กับ SexyFit by Gee ค่ะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ No Equipment No Excuse ค่ะ คือการที่ไม่มีอุปกรณ์ไม่ใช่ข้ออ้างของการไม่ไปออกกำลังกายนะคะ วันนี้ค่ะเราจะเป็นการ cardio นะคะ เบิร์นไขมันแบบง่ายๆสำหรับผู้ที่เริ่มต้นโดยที่ไม่ใช้อุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่ะพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เป็น4ท่าค่ะ ที่จะช่วย cardio ด้วยแล้วก็ช่วยเบิร์นไขมันด้วยนะคะ เราจะทำกันต่อเนื่องเลยนะคะ แต่ว่าเราจะนับเป็นเซตนะคะ เราจะเล่นกันทั้งหมด 4 ท่านะคะ ท่าละ 3 เซตค่ะ เซตละประมาณ 15 ครั้งนะคะ พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยอ่ะท่าแรกค่ะ นะคะ สไลด์ไปอย่างนี้ นะคะ 2 3 4 5 อันนี้ไม่ลงเข่าด้วยเนาะ 6 ค่ะ 7 ไป 15 ค่ะ 8 9 ต่อเนื่องค่ะ 10 11 12 3 4 หายใจเข้าแล้ว 15 ค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไป 1 2 3 4 ง่ายเนาะ มันไม่เหนื่อยมากค่ะ 5 เหมาะกับผู้เริ่มต้น 6 ค่ะ 7 8 9 10 11 12 13 งอเข่าค่ะ 14 และ 15 ค่ะ ต่อเนื่องเลยค่ะ เพราะว่าเราเป็น cardio นะคะ 1 ค่ะ 2 มันก็เป็นการ weight ผสม cardio ค่ะ 3 4 5 6 7 และ 8 9 และ 10 11 12 13 14 และ 15 ค่ะ ต่อค่ะ ไม่พักนะคะ 1 2 3 4 และ 5 เหมือนแอโรบิกอะ 6 7 8 9 และ 10 12 13 14 และ 15 ค่ะ อีกเซตหนึ่งค่ะ 1 2 3 4 ค่ะ คือ ที่มันไม่พักนะคะ มันจะทำให้เรา ใช้กล้ามเนื้อหัวใจด้วย มันคือการ cardio นะคะ และคือเรามีการ บวกในเรื่องของ การ weight เข้าไปด้วยนะคะ มันก็จะเห็นผลมากขึ้นเนาะ โอเค อีกข้างหนึ่งนะคะ ไป ไป 5 6 7และ8 9และ10สำหรับผู้เริ่มต้นค่ะ11 13 14และ15ระหว่างที่เราจะเปลี่ยนท่า เราจะไม่ยืนอยู่กับนิ่งๆนะคะเพราะว่ามันคือการ cardio นะคะ อันนี้คือแบบง่ายเนาะสำหรับผู้เริ่มต้นจริงๆแล้วไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นค่ะ สะบัดค่ะ อย่าเกิน30วินาทีเราจะเปลี่ยนท่านะคะ เป็นการ cardio แล้วก็ weight รวมกันค่ะแต่เน้น cardio มากกว่าเพราะว่าเน้นการออกกำลังกาย movement แบบต่อเนื่องได้กล้ามเนื้อหัวใจค่ะ ท่าต่อมาค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะ ไปค่ะขึ้น ไปซ้ายขวา2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อันนี้ดีค่ะ12ไม่ใช่ low เป็น low impact ค่ะ13 14 15เป็น low impact นะคะคือการที่เราไม่กระโดดเนาะแค่ย่ำย่อๆอยู่กับที่ไม่ถือว่าเป็นการกระทบกระเทือนเข่าอะไรมากมายเนาะ อ่ะต่อ2 15ทีค่ะ3 4 5 6 7ไป8สนุกสนาน9 10 ไป11 2สนุกนะคะ3 14 15โอ้โห เหลือเซตเดียวค่ะ โอ้ย่ำอยู่กับที่นะคะถ้าใครที่มีปัญหาเข่าก็ ไม่ต้อง ประมาณนี้ก็ได้นะย่ำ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 อยู่กับที่แต่ถ้าใครมีปัญหาเข่าก็ อย่างนี้เลยค่ะ มันไม่ได้กระเทือนมากจริงมันนิดๆหน่อยๆเนาะ ไม่รู้ว่าเซตที่เท่าไหร่ละน่าจะ3ป่ะ อ่ะไม่เป็นไรแถมอีกหนึ่งก็ได้เพราะไม่ได้นับ จำไม่ได้1ไป 2 3 4 5เสน่ห์ของการออกกำลังกายค่ะ6เกินได้ค่ะแต่อย่าขาด7 8ไป9ไป10ขมแมวทอง11 12 13 14ไป15โอเค พร้อมไหมคะกับท่าที่3พร้อมไหมคะ ท่าที่3นะคะถ้าพร้อมแล้วสไลด์ไปด้านข้างค่ะ ไปค่ะนับ1ไป นับ2ไปค่ะนับ3ไป นับ4ไป นับ5 6ค่ะใครที่มีปัญหาหัวเข่า เล่นได้ค่ะ เนาะ มันไม่ได้ลงแรงเยอะ9สไลด์ด้านนี้ และนับ10ค่ะสไลด์ไปกับนับ1ค่ะ11 12 13 14ไป15เซตที่1ของท่าที่3นะคะเราเล่นด้วยกันทั้งหมด4ท่าค่ะ ใครที่มีปัญหาหัวเข่านะคะก็อย่างนี้ ช้าๆได้นะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ อย่างนี้ก็ได้ โอเค มาเซตที่2ค่ะ ไป 2 3 4เมื่อยขาไหม5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้ อย่าอยู่กับที่ค่ะเพราะว่าอะไร มันคือการ cardio ค่ะ เหงื่อก็จะออกค่ะ เหลือเซตหนึ่งนะคะ เซตสุดท้ายจะทำแบบง่ายค่ะ แบบง่ายก็คือเราจะ ไม่กระโดดสไลด์แบบเมื่อกี้นะคะ ไปค่ะ1สำหรับคนที่มีปัญหาเข่าค่ะ2 3 4ไป5 6ค่ะ7 8เหงื่อออกแล้ว9 10 11 12 13 14 15ค่ะ อย่าอยู่นิ่งนะคะ เห็นไหมเหงื่อออกแล้ว หน้าเริ่มแดง หายใจเข้าลึกค่ะ ยกมือขึ้นนะคะ หายใจเข้า แล้วออกค่ะเห็นไหมคะว่า ระหว่างเปลี่ยนท่าโค้ชจะไม่อยู่กับที่ จะขยับไปเรื่อยๆ พร้อมท่าต่อไปไหมคะ ท่าต่อไปก็จะเริ่มเบาลงละนะคะ ก็คือให้เรา เป็นประมาณนี้ค่ะ เตะไป นะคะ15ทีค่ะ โอเคไม่ต้องเตะสูงนะคะถ้าใครเหนื่อย อ่ะมา 3 4 5หายใจเข้า6ค่ะ7ตอนลงหายใจเข้า8 9 10 11 12 15ทีค่ะ13 14และ15ค่ะอย่าช้าอีกข้างหนึ่งค่ะ1 2 3หายใจเข้า4 5ค่ะ6 7 8 9 10ค่ะ11 12 13 14เซตที่1ผ่านไปค่ะท่าสุดท้ายแล้วค่ะ อีกนิดเดียว ใกล้ครบแล้วเหงื่อออก มา เซตที่2ค่ะ1 2 3 4 5ถ้าใครเมื่อยนะคะย่อนิดเดียวค่ะ6ค่ะ7 8 9 10 11 12 13 14และ15ค่ะ ไป 2 3 4 5ค่ะ6 7 8 9 10 11 12 13พักแป๊บนึงค่ะ แต่ว่าต้องขยับต่อเนื่องนะคะถึงว่าจะพักเถอะ เซตสุดท้ายแล้ว พร้อมไหมคะ ถ้าใครเมื่อยนะคะก็ย่อนิดเดียวพออย่างนี้เนาะ นิดเดียวได้3 4 balance ไว้ค่ะ5เอามือกลาง6ค่ะเพื่อทำ balance 7 8 9 10 11 12 13 14และ15อีกข้างหนึ่งค่ะ2บางคนถามง่ายเหรอ4ค่ะ5คนถามเฮ้ยง่ายจริงเหรอ ง่ายแล้ว11 12ไม่มีอุปกรณ์ด้วย หายใจเข้าแล้ว โอ้ยครบแล้ว หายใจเข้า และหายใจออก ยืดกล้ามเนื้อกันหน่อยค่ะทุกคน cool down ค่ะ cool down cardio เสร็จมันก็ต้องมี cool down นิดนึงเพื่อให้ กล้ามเนื้อเรานะคะ ผ่อนคลายแล้วก็ทำให้เราค่อยๆ ถอนลมหายใจเข้าออกค่ะ จริงๆอ่ะก่อนออกกำลังกายนะคะ ควรที่จะ warm up ก่อนเหมือนว่าขยับเขยื้อนนิดนึงก่อนจะออกกำลังกายเนาะ เพื่อเป็นใครเพื่อเตรียมความพร้อมให้ร่างกาย ให้เลือดมันเข้ามาสูบฉีดก่อนนิดนึงเนาะเพื่อเราจะได้ ร่างกายเราได้เตรียมพร้อม พอเล่นเสร็จก็ควรที่จะ ทำเหมือนประมาณว่า ยืดกล้ามเนื้อกันนิดนึงเนาะ เพื่อให้กล้ามเนื้อเราเริ่มผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้เรา ลดอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายได้นะคะ นี่คือการยืดน่องค่ะยืดน่อง บางจังหวะเขย่งก็น่องมันจะโปร่งเราต้องยืดน่องคันน่องเราจะได้ไม่โปร่งเนาะ เรียบร้อยค่ะทุกคนโห ทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะยกมือให้ เรียบร้อยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะก็ไม่ยากเนาะหวังว่าทุกคนนะคะจะทำตามกันบ่อยๆแล้วก็คุมอาหารนะคะรับรองได้ว่าพร้อมชัวร์ค่ะ โอ้ย เหงื่อเริ่มออกแล้วนะคะตอนนี้เราก็รู้สึกเหมือนแบบว่าเริ่มคันเบาๆนะคะโอ้ยเมื่อกี้นะคะโค้ชก็ ออกไปข้างนอกมาเนาะอาจจะแบบไปมีฝุ่นติดมาตัวมาแล้วก็มาออกกำลังกายเหงื่อแบบรวมกันก็แบบคันเลยจ้าเนาะตอนนี้เราก็แบบกลิ่นตัวก็เริ่มมา ไม่ไหวค่ะ <laughs> ยังไงก็ไม่ชินนะคะยิ่งบ้านเรานะคะมลภาวะแย่ๆแบบนี้ด้วย โค้ชเลยต้องมีพึ่งตัวช่วยนิดนึงค่ะ นี่เลยค่ะสบู่ Asepso สูตร Soothing Cool นะคะโอ้ยวันนี้รู้สึกคันแขนเหมือนเป็นผื่นนะคะขอตัวล้างแขนก่อนนะคะ จริงๆอ่ะจีใช้สบู่ Asepso มาระยะหนึ่งแล้วค่ะจีรู้สึกได้ว่าผื่นคันอ่ะมันลดลงเยอะมากค่ะโดยเฉพาะที่ตัวและหลังนะคะแต่ว่าวันนี้ก็คันที่แขนก็ล้างแขนก่อนเนาะ จริงๆเนี่ยอันนี้คือหอมสดชื่นมากแล้วก็เย็นมากๆด้วยนะคะ ยิ่งแบบเหมาะกับหน้าร้อนของประเทศไทยสุดๆเลยนะคะที่สำคัญเห็นไหมคะว่าฟองเยอะสุดๆไปเลยเห็นไหมคะเนี่ย โหเยอะจริงๆนะคะ จีรู้สึกได้ว่านะคะทำความสะอาดผิวได้อย่างหมดจดจริงๆอ่ะล้างก่อนนะ เห็นไหมคะรู้สึกสดชื่นสะอาดจริงๆเลยค่ะ สูตร Soothing Cool เป็นสูตรเย็นสูตรใหม่ล่าสุดจาก Asepso ด้วยสาร Cooling Menthol เป็นสารสกัดจากใบมิ้นท์เพิ่มความเย็นสบายสดชื่นแต่ยังคงคุณสมบัติหลักของแบรนด์ Asepso ที่ช่วยชำระล้างแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของปัญหาผิวหนังเชื้อโรคลดผื่นสิวที่หลังกลิ่นกายและน้ำกัดเท้า หลายคนนะคะอาจยังไม่คุ้นกับหน้าตาของเจ้าสบู่ตัวนี้ใช่ไหมคะ ลองดูอันนี้ค่ะ คุ้นกันหรือยังคะ ใช่ค่ะ นี่คือ Asepso สูตร original ที่หลายๆคนรู้จักและเคยใช้ เพื่อใช้ลดปัญหาผิวต่างๆ นั่นเอง และยังมีอีกหลายสูตรทั้งแบบสบู่ก้อนและครีมอาบน้ำหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไป Big C Lotus Top ออนไลน์ที่ Shopee ก้อนละ 20 บาทเองจ้าถูกมาก หากเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Asepso Thailand เพิ่มเติมได้นะคะ โค้ชจะแปะลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้วิดีโอนี้ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆลองไปหาซื้อมาดูนะคะ แล้วก็ถ้าใช้เป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกจีใต้ล่างนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าใช้ดีเหมือนที่จีแนะนำหรือเปล่าเนาะยิ่งมลภาวะบ้านเราเป็นแบบนี้นะคะ การทำความสะอาดร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะทุกคน อ่ะวันนี้โค้ชจีก็ต้องขอบอกลาไปแล้วเนาะพบกันได้ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์นะคะ ก็อย่าลืมไปทำตามแล้วก็คุมอาหารกันด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้เบิร์นไขมันแล้วก็ทำให้เรานะคะ แข็งแรงมีหุ่นดีได้ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปทำธุระก่อนเนาะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ